ผู้จัดการสาขามพะเยา ผู้จัดการสาขาเชียงคำ ผู้การสาขาดอกคำใต้ การแพร่
พะเยา
ผู้การพะเยา
พะเยา
ผู้การปง
อ๋อค่ะ
ผู้การจุน
ทุกอำเภอเลยเนาะเราก็มีสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอทุกอำเภอคิดว่าคงไปเป็นลูกค้าอยู่ โดยเฉพาะกองทุนหมู่บ้าน
นี่จะเน้นเรื่องของกองทุนหมู่บ้านแล้วก็เรื่อง สถาบันการเงินชุมชน น่านโยบายของผู้ใหญ่น่าจะมากันเยอะ ได้คงได้ประสานกับท่าน
กินจุก กินจุก
อ๋อ
พะเยากินจุก
ค่ะ
เหรอคะใช่
ตอนนี้เขาน่าจะมีการแลกเปลี่ยน <laughs> แลกเปลี่ยนสินค้าระหว่างพะเยากับของแม่แจ่มแพร่แม่แจ่มสุโขทัยอะไรศรีสัตว์เนี่ยค่ะ
โอเค
ต้องขอบพระคุณ
ครับ
เออหัวหน้ายุถ่ายรูปยังไงดี
เดินไป
เชิญเชิญทางนี้
มอบมอบของ ตรงนี้ดีกว่านะครับ
หันหน้าทางนี้ครับ
นี่เลยค่ะเชิญ
ตรงนี้ดีกว่า
หัวหน้าที่มา
ไปอยู่
นี่ ขออนุญาตขออนุญาตกล้องนี้นะครับ หนึ่งสอง
โอเคครับเรียบร้อยครับ
ที่มีพระลำพูน
กินไม่ปาก
เจ็ดเจ็ดท่านใช่ไหมคะ
ครับ
เจ็ดท่านพอดีมีพระรอดลำพูน ฝากให้ท่านมอบได้ไหมคะ ฝากมอบเลยนะคะ ขอบคุณนะคะโชคดีปีใหม่ทุกคน
ยังไงจะประสานเรื่องของกองทุนหมู่บ้านกับเรื่องของสถาบันการ
อ้อยอ้อยอ้อย เดี๋ยวขอชื่อผมจิมนะ ขอชื่อกับตำแหน่งผมจิม
นโยบาย
เดี๋ยวผมจะเขียน
เพิ่งย้ายมารับตำแหน่งเมื่อวาน
ติดไปแล้วติดไปแล้ว
เรามีห้องจำหน่ายโอท็อปทางนู้นนะคะถ้าสนใจ อันนี้ก็เป็นของเชียงคำนะคะตุ๊กตานี่ค่ะ เชียงคำ อันนี้พี่ฝากนำนำบัตร
ขอบคุณมากครับ
ชาวบ้านจะคอมนะคะ
อีกท่านหนึ่งอีกท่านหนึ่งขออีกท่านหนึ่ง
ก็ยังไงก็ไปที่สำนักงานพัฒนาชุมชน
เขียนชื่อ เขียนชื่อให้ผมหน่อย
อำเภอ ก็
เอาปีกของปี
ก็จะจะเร็วขึ้นค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณมากครับ
อันนี้